ก็รู้จักเขามาห้าปีแล้ว นะครับ วันที่ผมยังเป็นเด็กกว่านี้ วันที่ผมยังมีความรับผิดชอบน้อยกว่านี้ วันที่ผมยัง ไม่โตมากขนาดนี้ ผมได้อยู่ใกล้เขาผมรู้สึกว่า ด้วยความที่เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีต่อครอบครัวต่อคุณแม่ คือทำให้ผมอยู่ใกล้คนดีจิตใจผมก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย นี่คือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ ทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้ผมเป็นผู้ชายที่ดีขึ้น แล้วก็ ผมสัญญาว่าผมจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ จะรัก ตลอดไป นะครับแล้วก็ รักเสมอนะครับ
BoxWedding presents.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ทุกๆคนที่นี่มี มีความหมาย มีคุณค่า มีมีความสำคัญเท่าๆกันหมดนะคะ เพราะถ้าไม่มีทุกคนก็ ก็ไม่มีวันนี้แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ที่นัทมีความสุขมากที่สุด เป็นวันที่ นัทไม่อยากจะเชื่อว่าคนเพียงแค่จำนวน แปดสิบ คนนะคะ แต่ว่ามันมีพลังของความรัก มันมีพลังของความ ความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีนะคะ